ลองคิดดูใหม่เถอะนะครับ ผมว่ายังไงมันก็ยาก เราช่วยเขา แต่ตัวเราเองอาจจะตายด้วยก็ได้นะครับ
ฉันคิดมาดีแล้วค่ะ สงสัย ฉันคงเป็นคนที่ชอบมีความสุขบนความทุกข์ของตัวเองมั้งคะ ไปก่อนนะคะ
ตอนสาวๆฉันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ธุรกิจยิ่งไปได้สวย CEO ก็ต้องยิ่งเหนื่อย เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเงินลงทุนทั้งนั้น แต่ละวันฉันทำตัวยิ่งกว่าขอทานซะอีก
ก็ใช่นะสิครับ
แต่หัวใจที่อยากจะทำมันมีพลังมากเหลือเกินนะคะ ถ้าใช้หัวใจนำทาง ทุกอย่างมันก็จะตามมาค่ะ
เหมือนเด็กน้อยเล่นชิงช้าเหรอครับ
ใช่